Delta Force ผมมีสกินปืนแจกนะฮะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้และอยากได้สกินปืนแบบไม่ต้องเสียตังค์นะครับหรือไม่ต้องอัพเลเวลนะฮะตามพี่มาเลยเดี๋ยวพี่พาไปนะครับผม อย่างแรกผมเราต้องไปโหมดที่ Operation นะครับผม แล้วไปเลือก map ที่มีเขียนชื่อว่า Zero Dam นะฮะเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้พี่ลงไปคนเดียวผมในโหมด Operation เนี่ยจะให้เราเอาชีวิตรอดจะมีทั้งบอทและทั้งคนนะผมที่จะมาฆ่าเราเพื่อหาของนะครับ ตาย อ๋อไม่ใช่คนโอ้โอ้ตายหืมบอทเยอะจังอะรอบเนี้ยโอ้ยกระสุนมาน้อยซะด้วย ตอนนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับตึกนะฮะตึกที่มีสกินปืนนะครับคือตึกตรงนี้เลย จุดเด่นของตึกก็คือจะมีด้านของเป็นรูปสัญลักษณ์อะไรสักอย่างเป็นรูปดอกจันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะก็คืออยู่ตรงนี้แล้วก็เราจะเข้าถ้ำลงไปแล้วตรงยาวเลยนะครับผมตรงยาวโอเคเริ่มนึกออกแล้วนึกออกแล้วไม่ได้เอามาสกินนานแล้วเนี่ยก็คือตรงนี้ในนี้ใจเย็นแม่มันดักเฮ้ยวันนี้บอทเยอะแปลกๆแต่ก่อนมาเล่นไม่เคยเจอบอทเยอะขนาดนี้เลยนะเนี่ยที่เราตรงไปผมเราจะเจอชั้นอยู่ข้างบนจะเป็นช่องแอร์ที่เราเข้าไปกันเลยนะฮะอึบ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 นี่แล้วก็ลงข้างล่างนะฮะนี่ก็จะเจอสกินปืนนี่คือสกินปืนสกินปืนคืออันนี้เอาก็ไปเปิดในโหมดออกจากที่นี่ให้ผมออกแล้วไปเปิดนะไปเปิดกล่อง ตอนนี้ก็ได้กล่องเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่จะมีสกินปืนอยู่นะเป็นสกินสีเขียวนะครับผมนี่สกินของQJB 201นะฮะก็กดคลิกขวาแล้วก็ Open หรือคลิกซ้ายก็ได้เปิด Open นะผมอันนี้พี่มีอยู่แล้วนะก็คือจะได้ตังค์มาแทนนะครับแล้ว EP ที่2เนี่ยเราจะไปหาสกินปืน CI กันบ้างนะครับผมหรือใครรู้ว่ามีสกินแจกตรงไหนอีกสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะเดี๋ยวพี่จะลองไปหาดูให้นะครับผม